โอเคครับผม สวัสดีครับผม JustKylez นะครับ วันนี้เรามาเล่นห้องสไนไม่โนเหมือนเดิมนะครับ ก็โนแหละ โดสี่กดมีดบักก็ห้องไม่โนทะลุครับ เหมือนเขาบอกว่าห้องนี้จะมีโปรนะครับ ต้องมาดูกันครับว่าจะมีไม่มี เราสไน Dead Light D.R ที่เดินยิงได้มาเล่นนะครับผม แต่ต้องชาร์จเต็ม3ขีดนะครับ ถึงจะเดินยิงได้ โอ้โหโนจริง <laughs> มึงจะทำอะไร มึงจะทำยังไง <laughs> เฮ้ย ที่วางเอ เฮ้ย ไม่โดนเหรอ โอ้โห ไม่โดนว่ะ ระเบียง ระเบียง คือห้องหน่วงจริงครับ หน่วง อันนี้หน่วงจริง แล้วเหมือนจะมีคนเกรียนห้องนะครับ 3 2 1อ้าว ไม่โดนเหรอวะ เฮ้ย ไม่โดนเหรอ เฮ้ย ไม่โดนเหรอ เดินยาว นี่สวย เหลือกี่คน ท้ายรถตัวนะครับ สวย ไป สไน Dead Light D.R เป็นสไนที่กระสุนไม่จำกัดนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ พอมันแบบชาร์จเต็ม3ชาร์จอะครับ มันจะกระโดดยิงได้ตรงมากเหมือนหน้าไม้เลยครับ โอเค ผมจะยิงตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นมันโกในเกิดนะครับ ระยะนี้น่าจะยิงถึงนะ คล้ายๆสไนน้ำอะครับ เหมือนกัน
เราสไนโกนมาดิ
โอเค โอ้เหมือนห้องจะพังมันเรียบร้อยแล้วครับ เอาอยู่ B โอเคครับ ลังตามไป โอเค จบ แม่งไอ้ห้องพังหมดแล้วตอนนี้ หน่วงมากเลยครับ หน่วงมากแบบ รู้สึกได้ อันนี้น่าจะหน่วงที่เกมแบบกดช้าแล้วก็อาจจะมีโปรอยู่ด้วย นี่ครับ เราจะมากระโดดจริงสักช็อตหนึ่งครับ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า เฮ้ย โอเคไม่โดน โก โอเค แล้วผมจะกระโดดจริงทำไมผมไม่ยิงตรงๆนี้เหรอ
กองใหญ่
เอาคนนี้หลุด กล่องใหญ่
กองใหญ่เลย
เอาโดนวะ <laughs> เอาอีกคนหนึ่งหลุดไปละ จริงๆเราไปวิ่งยิงเลยก็ได้นะครับแบบ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายขอบคุณครับ <laughs> พอข้อเสียงหนึ่งพอมันแบบชาร์จแล้วก็ยิงเงี้ยมัน จะสับเขาเรียกว่าอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียกลกลกล กลกล ยิงแม่งงี้ โอเคสวย เกิดเรา ยาว เฮ้ยไม่โดนเหรอวะ นี่เนี่ยวิ่งอย่างนี้เลย กระโดดยิงไปทีครับมา มีด ไปหนึ่งฟังเสียงกันครับ กล่องใหญ่ เราต้องรีบไปเก็บระเบิดปะ เฮ้ย โอเคสวยครับ ก็ไปกันต่อเลยครับแบบไม่หยุดยั้ง3 2 1ปึ๊บปึ๊บอ้าวไม่มี ตรงนี้ยิงไปทางแคบเกิดนะครับตรงไหน แบบนี้แหละเอาไว้ยิงบาร์เอาไว้เขาเรียกตัดตัวสุ่มบาร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โกดังครับโกดังเมื่อกี้โกดังมีตัวนึง นี่ สวย ท้ายเนินนะครับ ท้ายเนินมีตัวหนึ่งนะครับ โอ้ยเห็นไม่โดนเหรอ
มาแล้ว ไอ้เหี้ย T3 R34 อะโบ
อยู่ไหนวะ ฮะพูดอะไรนะ สกอร์ตอนนี้เรากลับมานำแล้วครับ8-10นะครับตอนนี้ เพื่อนเราบุกไม่ถอยแล้วห้องแม่งพังไปเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเฮียมึงใจเย็น เล่นแบบผมเล่นแบบเขาเรียกว่าเล่นแบบไม่ซูมเล่นเลยเนี่ย ไอ้เฮียโดนวะ เฮ้ย รอชาร์จเต็มเหมือนเดิมครับ สวย คือผมระแวงตรง แคบเนี่ยมันมีแค่ตัว
ไอบีมาไอบีมา
ไทยบีโอเค
โอ้ยเฮียมันมองเห็นได้ไงวะ
เฮ้ย ข้างๆยิง โอ้โหไม่โดนได้ไงวะอ๋อโดนข้างหลังยิง ไหนจะมีโปรจริงๆเหรอแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนครับ นี่ครับยิงไปทางแคบยิงตามเพื่อนไหมครับ โดนหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งถ้าไม่โดนก็ไม่เป็นไรครับ โอเคโกครับ ยิงไปอย่างนี้ครับ จัดไปหน้าโกเมื่อกี้อยู่รถใช่ไหม
ไทยบีไทยบีตัวหนึ่งฮะไทยบี
ไทยบีผมก็หันขวับเลยเมื่อกี้ มีไหมนะ บีเข้า บางทีก็ต้องยิงเช็คไว้ก่อนครับไม่รู้ว่าจะนี่หรือเปล่า เฮ้ยไม่โดนหรอวะ บีตัวหนึ่งนะ เฮ้ยโอ้โห เชื่อม ไม่ได้ยินเสียงเขาย่องมา <laughs> ระเบียงเราตัว สกอร์มันพลิกกันไปพลิกกันมาครับตอนนี้กลับมาเท่ากันแล้วสกอร์ เดี๋ยวขอตั้งใจเล่นนิดนึงนะครับไม่รู้ว่าตรงนี้มีถึงหรือเปล่าวะ เนี่ยแถวเนี้ย ตอนนี้จะเป็นเชื่อมครับ ยิงโดนไหมไม่โดนเลย โอเคแล้วยิงเข้าโกครับทางโกทางเกิดเนี่ย เมื่อกี้ในโกตัว
โหดอาจารย์โหดปะ
แต่ว่าท้ายโกจอก ก็ยิงไปอย่างนี้เหมือนเดิมครับดักทางออกโก
ทะเลหนึ่ง เชื่อมหนึ่ง
โอเค
ระเบียงหนึ่ง
รำคาญเสียงตอนที่มันชาร์จอยู่นะ นิดหนึ่งอ่ะ เชื่อม ต้องเช็คตรงนี้ครับเฮ้ยมีวะ ทะเลทะเล เฮ้ยไม่โดนเหรอ กระโดดยิงไปทีนึง หน่วงนี้เล่นยากนะแบบบางทีจังหวะเรายิงได้แม่งเขาเรียกว่าอะไร มันทำจังหวะต่อไม่ได้ครับเพราะแม่งหน่วง สุ่มไปข้างเนินไม่มีเลยเหรอวะ เนี่ย
สองสไลด์บีหนึ่ง วิ่งขึ้นสไลด์บีหมดแล้ว
บีเข้า โอเคตอนนี้จะยิงไปทาง B จะแบบยิงไปทาง B แบบไม่ติดคอนเทนเนอร์
ยิงกูเดี๋ยวมีคนยิง
สวย ยาวตัว เฮ้ยอุตส่าห์กระโดดหลบ เออ โดด เอ้ยไม่โดดเหรอวะ สวย วางบีวางบี3 2 1เอ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบตายมาครับ
โอ้
เฮ้ยไม่โดนวะ
อะไรอ่ะ
เพื่อนเร็ว อ๋อเพื่อนฟรีเหรอ
คนนึงพาไม่โหลดอ่ะ
เชียร์เพื่อนพ่อไม่โหลดเอาครับเราต้องเล่นนะครับ เฮ้ย โอ้โห
ไหวยังไงก็ไหว
ไม่โดน 11-11 ครับตอนนี้แม่งเสมอกัน รอบนี้ ยิงได้กี่ตัวดีครับเนี่ย โอเคเรายิงไปทางนี้นะครับ
โอ้ยเหี้ยก้า
ไอก้าอยู่เกิดสวย ทีนี้ไปทางเกิดเมื่อกี้ครับ
เขาวิ่งออกจากเกิดไปแล้ว
เฮ้ย
ระเบียงหนึ่งระเบียงหนึ่ง อยู่บนระเบียงหนึ่ง
เอ้า <laughs> ระเบียงตัว มันมีจุดยิงต่างประเทศอยู่หน่อยว่านี่ขอลองก่อนระเบียงใช่ไหม ไม่รู้ยิงโดนหรือเปล่านะครับ
โอ้โหแม่งเยอะไปไหนวะ
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ เหมือนจริงไม่โดนนะ น่าจะแข็งเกินจริงไหมโหยาวเต็มเลย ยาวเข้า เชี่ยตกใจเสียงเพื่อนวิ่ง โกย
โอ้ยเหี้ย
ช่วยด้วย
ตกใจหมดเลย
ยังไงก็หมดเชื่อดิ
โอ้ย อยู่อะไรดี
นี่
เชื่อมตัว
นั่นไงเอาไปหนึ่งแต้ม
ระวังไหนวะอ๋อวางเอ เชื่อม3 2 1เอาเฮียไม่มี ขึ้นระเบียงเหรอ3เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เจอเล่นเหลี่ยมไปดิ <laughs> โอ้ยเจ็บคอ มาตรงนี้3 2 1ยิง เอาเฮียไม่มีหรอ อ๋อมีแต่ไม่โดน สวย ยาว เมื่อกี้เห็น2ตัวใช่ไหม ยิงไปก่อนครับ เอ้า <laughs> วิ่งเข้ากระสุนอีกแล้วไป เดี๋ยวเราจะฟังเสียงดีๆครับ เสียงแคบ ใช่ไหมแคบ เมื่อกี้เหมือนจะมีเนิน เล่นระวังนิดหนึ่งครับ วินสุดท้ายให้มันจบ
เดินหลังกองเดิน ไม่ได้อยู่
อุ้ย เอ้า อะไรวะ หลังเนินเกิด เอาจบเฉย โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบเหมือนเท่านี้นะครับ ก็เลยชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ